สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้งานตัว Bar Graph นะครับ ในโปรแกรม GT Designer3 นะครับเราจะมาแนะนำการใช้ว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไงตั้งค่ายังไงนะครับ ตอนนี้ผมได้เขียนโปรแกรมตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งโปรแกรมนะครับ โดยเขียนในโปรแกรม GX Works3 แล้วก็ทดลองรันผ่านไอตัว Simulation นะครับ แล้วก็ใช้ตัว GT Designer ก็ Run Simulation เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ bar graph ที่ผมใช้งานเนี่ย ผมใช้แทนค่าเวลาของตัว timer นะครับ ในโปรแกรม GX Works3 เนี่ยผมก็เขียนโปรแกรมโดยใช้ timer ขึ้นมานะครับ หลังนั้นก็เอาค่าเวลาของ timer เนี่ยมาใส่ใน bar graph ให้แสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าวิธีการใช้งานตัว bar graph กันนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมเริ่มต้นผมก็ปิดโปรแกรม GT Designer ตัว Sim ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ผม stop sim ก่อน แล้วก็กลับไปที่โหมด Live ในส่วนของโปรแกรม GX Works3 นะครับ ผมก็เขียนสวิตช์ขึ้นมาตัวหนึ่งโดยใช้ตำแหน่งเป็น เอ็ม ศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาไปคุมกับคำสั่ง timer โดยคำสั่ง timer เนี่ยผมใช้ timer อยู่ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ตั้งแต่ timer หมายเลข ศูนย์ มาเรื่อยๆ จนถึง timer หมายเลข ห้า นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเวลาของ timer เนี่ยแตกต่างกันเพราะผมจะเอาค่าเวลาของ timer ตัวนี้ไปแสดงใน bar graph นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุม timer ทั้งหมดนะครับ สวิตช์ เอ็ม ศูนย์ หลังจากเขียนโปรแกรมเสร็จก็เราก็ไปเขียนโปรแกรมใน GT Designer นะครับ อ่า GT Designer ตอนนี้ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลบออกก่อนดีกว่านะครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นผมก็จะเรียกสวิตช์ขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือ bit switch นะครับ เรียก bit switch ขึ้นมามาวาดไว้นะครับ สวิตช์ตัวนี้อ่าเรา double click เข้าไปนะครับ สวิตช์ตัวนี้เราจะลิงก์อยู่กับหมายเลข เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตำแหน่ง เอ็ม ศูนย์ และสวิตช์ตัวนี้ผมจะให้มันเป็นลักษณะการทำงานเป็นแบบ alternate นะครับ ก็คือกดครั้งแรกก็จะกดค้าง กดเพื่อจะให้มันหยุดก็ต้องกดซ้ำไปอีกทีนะครับ กดครั้งแรกค้าง กดครั้งที่สองก็คือปลดให้นะครับ เราจะไม่ให้มันเป็นแบบ momentary นะครับ momentary เป็นกดติดปล่อยดับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาสวิตช์ไปคุม timer ตรงๆ ถ้าเราใช้เป็น momentary เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บมันเริ่มนับ พอเราปล่อยมือเดี๋ยวมันรีเซ็ตนะครับ เพราะนั้นเราก็ให้มันเป็นแบบกดค้าง เพราะนั้นตรงนี้ในช่อง สวิตช์ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น เอ็ม ศูนย์ หลังจากนั้น action ตรงนี้นะครับ ผมก็ตั้งค่าเป็น alternate นะครับ ก็คือแบบกดค้าง กดอีกครั้งถึงจะปลดให้นะครับ ส่วนสไตล์กับ text ตรงนี้นะครับ ก็ใครใครจะใครจะใส่ก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ โอเค เราเซตค่าแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับ อ่า หลังจากนั้นเราได้สวิตช์สำหรับคุมคำสั่ง timer มาแล้วนะครับ เราก็จะไปทำ bar graph เพื่อเอาค่าของ timer ค่าเวลาของ timer ตัวนี้มาแสดงใน bar graph นะครับ ผมก็จะมาที่คำสั่งกราฟนะครับ แล้วเลือก bar graph แล้วก็วาดลงไปนะครับ อ่า เมื่อวาดลงมาเสร็จเราก็ดับเบิลคลิกครับ อ่า ผมขยับออกมาด้านข้างนะครับ เพื่อให้เรามองเห็น อ่า เรามาดูส่วนแรกนะครับ ที่เขียนว่า basic setting ตัวนี้จะมีคำว่า data กับ style นะครับ graph type ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเป็น line graph หรือ bar graph นะครับ เราสามารถปรับไปมาได้ ตอนนี้คลิปนี้จะแนะนำการใช้งาน bar graph ก่อนนะครับ ต่อไปบรรทัดต่อไปเขียนว่า number of pen ตัวนี้ก็คือจุดหรือตำแหน่งที่เราจะแสดงบน bar graph นะครับ ที่เราแสดงเนี่ยตอนนี้ค่าเริ่มต้นมีแค่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะแสดง bar graph แค่ สอง ตำแหน่งแค่นั้นเอง แต่คราวนี้ในโปรแกรมที่ผมเขียนไว้เนี่ย ผมใช้ timer ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ผมจะเอาค่าเวลาของ timer ทั้ง หก ตัวเนี่ยมาแสดงเป็น bar graph เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเลข หก โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็นเลข หก เราก็จะโชว์ bar graph ทั้งหมด หก ตำแหน่งแล้ว ต่อไป direction นะครับ direction ตรงนี้ก็จะมีสองแบบ ค่าเริ่มต้นมันจะเป็นคำว่า vertical ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนเป็น horizontal ได้นะครับ vertical ก็คือแนวตั้ง horizontal ก็คือแนวนอนนะครับ ตรงนี้ผมตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ ช่องต่อไปเป็น data type ตัวนี้เป็นชนิดของข้อมูลนะครับ ก็มีแบบ signed unsigned สิบหก บิต สามสิบสอง บิต เป็น บี ซี ดี สิบหก บิต บี ซี ดี สิบสอง บิต แบบเรียว ตรงนี้เราจะตั้งค่าอะไรเราก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ตอนนี้ของผมตั้งใช้กับ timer ผมก็ตั้งเป็น signed binary สิบหก บิตนะครับ ตัวนี้ device setting ตัวนี้ก็เป็นแบบต่อเนื่อง continuous นะครับ โอเค ต่อไปส่วนถัดไปในตารางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น device ก็คือค่าที่เราจะเอามาแสดงใน bar graph ตัวนี้นะครับ เราจะเอาค่ามาจากอะไร ซึ่งตรงนี้เราก็จะเอาค่ามาจาก timer เพราะบอกแล้วเราจะโชว์ timer นะครับ โชว์เวลาของ timer เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาค่าของ t มาใช้งานนะครับ ตั้งแต่ ที ศูนย์ จนถึง ที ห้า ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น ที T เฉยๆนี่มันไม่มีนะครับ เราต้องเลือกเป็น ที เอ็น เพราะนั้นเราก็เลือกเป็น ที เอ็น ศูนย์ แล้วก็กดโอเค จะสังเกตเห็นว่าในตารางตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขห้าเนี่ย เราเลือก ที เอ็น ศูนย์ ปุ๊บตัวถัดมาเขาจะเรียงให้เราเองอัตโนมัติ นะครับ ในช่องถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นกราฟ color ก็คือสีของกราฟนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้อย่างเช่นค่าของ ที เอ็น ศูนย์ เนี่ย ผมให้เขาเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นอ่ะผมเลือกสีใหม่ เป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปถัดมานะครับ ค่าต่ำสุด lower limit ตัวนี้ผมให้เขาเริ่มที่ศูนย์นะครับ ผมไม่ให้ติดลบ นะครับ ส่วน upper limit ค่าสูงสุด ผมให้เริ่มที่ หนึ่งร้อย นะครับ ต่อไป reference value ตัวนี้ก็คือค่าอ้างอิง ค่าจุดอ้างอิง นะครับ เราจะให้เขาอ้างอิงที่เริ่มต้นที่จุดไหน ตอนนี้เราเป็นเริ่มต้นที่จุดศูนย์นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราไปอ้างอิงเริ่มต้นที่จุดอื่น ค่าเริ่มต้นอ้างอิงเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมให้เขาเริ่มที่ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแรกที่เราเซตในแท็บ Data ต่อไปแท็บ Style ครับ แท็บ Style ตรงนี้จะเป็น Shape นะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปร่างได้ นะครับ เราจะให้รูปร่างเขาเป็นแบบไหน Frame Color สีของเฟรมเป็นสีอะไร Shape Color เป็นสีอะไรเราเลือกได้หมดนะครับ หรือเราจะไม่เลือกก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ จะเอาค่าเดิมก็ได้ ถ้าเราเอาค่าเดิมก็ none นะครับ ต่อไป Scale ครับ ตัวนี้ Scale Scale ก็คือไอ้ตรงสเกลด้านข้างตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตดูเวลาเราปรับนะครับ สมมติตอนนี้เป็นเป็นสามสเกลก็คือ หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับ เป็นสเกลสามช่วงอยู่ อันนี้สมมุติว่าผมปรับเป็นสัก สิบเอ็ดอ่า เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้เรามันจะมีขีดเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีขีดเล็กๆตรงนี้ ด้านข้างเนี่ยขึ้นมาตามจำนวนสเกลที่เราปรับ สมมุติเราปรับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่า สิบเอ็ด จุดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่จุดที่หนึ่งไปเรื่อยๆ จนครบ สิบเอ็ด จุด ไอ้ขีดตรงนี้นะครับ ขีดด้านข้างตรงนี้ เราสามารถปรับสีก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากเอาเป็นสีแดงหรือสีเหลือง อ่า สมมุตินะครับ หรือสีน้ำเงิน เห็นชัดไหมอ๋อถ้าสีน้ำเงินมืดไปเลยนะครับ เอาสีฟ้าแล้วกัน อ่าโอเค สีฟ้าก็ยังพอมองเห็นนะครับ ต่อไป อ่า อันนี้สเกลด้านข้าง ต่อไปค่าของสเกล จะเอากี่ค่าครับ ค่าเริ่มต้นเท่าไหร่ ตรงนี้ อ่า ผมให้เริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับ เริ่มต้นเป็นศูนย์ แล้วก็ผมเอาแค่ สาม อ่า ตอนนี้ค่ามันเป็นสามสเกล ก็คือถ้าเป็นสามสเกลเนี่ยก็คือศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ค่าของมันนะครับ แต่ผมจะเอาให้มันโชว์ สิบเอ็ด สเกล อ่า ถ้า สิบเอ็ด สเกล ก็คือมันก็จะได้ตั้งแต่ทีละสิบนะครับ เพราะมันนับศูนย์ไปด้วยนะครับ นับศูนย์เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบก็สิบสเกลแล้วนะครับ สิบถึงร้อยเนี่ยก็สิบสเกลแล้ว นะครับ แล้วก็นับศูนย์ไปด้วยก็เป็น สิบเอ็ด สเกล เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกสเกลได้ทีละสิบ สิบ สิบ ไปเรื่อยๆจนถึงร้อย โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะให้เริ่มต้นที่ศูนย์ อ่า สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อย ส่วนตัวฟอนต์เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นฟอนต์ก็คือฟอนต์ของตัวอักษร นะครับ ต่อไป Bar Graph attribute ตัวนี้นะครับ กราฟ width ตัวนี้ก็คือความกว้างของกราฟนะครับ อย่างเช่นเราเราบอกว่า เราต้องทำให้มันเป็นสัก ห้าสิบ อย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าความกว้างของกราฟตัวนี้มันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ระยะความกว้างตรงนี้มันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เราเอาแค่ ให้พอมองเห็นนะครับ สิบเก้า ก็แล้วกัน ต่อไป offset to graph frame ก็คือระยะห่างตรงนี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้ จากจุดกราฟอันแรกกับเฟรมด้านข้างตัวนี้ ถ้าเราตอนนี้มันเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเราปรับ สังเกตนะครับ ระยะห่าง ของกราฟจุดแรกกับเฟรมด้านข้างเนี่ยมันก็จะห่างออกมานะครับ ถ้าเราปรับเป็นศูนย์ก็จะชิดอย่างนี้นะครับ ต่อไป width บวก space ตัวนี้นะครับ ก็คือความกว้างของกราฟแต่ละตัว นะครับ อย่างเช่นเราปรับเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟแต่ละตัวก็จะมีความกว้างขยับออกไป นะครับอ่าตัวนี้สมมุติเราปรับอย่างนี้นะครับ ส่วนซอสตัวนี้นะครับก็คือการจัดเรียง ถ้าเราเลือก none ก็คือเขาก็จะเรียงตัวแรกก็เป็น ที เอ็น ศูนย์ ที เอ็น หนึ่ง ที เอ็น สอง ค่าตามที่เราเซต แต่ถ้าเราเลือกเป็น ascending ตัวนี้ครับเขาจะเรียงจากน้อยไปมาก ตัวไหนน้อยเขาจะขึ้นก่อน ตัวไหนมากเขาก็อยู่ทีหลัง ส่วน อันนี้ descending ตัวนี้ก็คือจากมากไปน้อย อันนี้จากน้อยไปมาก อันนี้จากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่เลือกนะครับ เราเลือกเป็น none อ่ะก็ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ตัวอักษรเดี๋ยวเปลี่ยนสีตัวอักษรด้านข้างหน่อยเป็นสีแดง อ่าตัวนี้โอ้สีแดงมองไม่เห็นเลยนะครับ สีเขียวโอเค ตัวอักษรด้านข้างเป็นสีเขียว อ่าตอนนี้ก็เซตหมดแล้วนะครับ ทั้ง Data และ Style ก็กดปุ่มโอเค อ่าหลังจากนั้น ผมก็ไป Simulation ของ GX Works3 ก่อนนะครับ อ่า Simulation เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็มา Simulation ของ ตัว GT Designer นะครับ อ่าแล้วก็เอาทั้งสองหน้ามาซ้อนกัน โอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มทดลองการทำงานแล้วนะครับอ่าโดยเอา โปรแกรมใน จี เอ็กซ์ Sim กับ GT Designer ผมก็จะกดสวิตช์สวิตช์ตัวนี้ก็แทนด้วย เอ็ม ศูนย์ อ่าเราเริ่มก่อนเริ่มต้นการทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าของค่าเวลาของ timer ก็จะมาแสดงที่ bar graph แล้ว นะครับ ค่าตัวแรกก็เป็นของ ที เอ็น ศูนย์ เราตั้งไว้ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เขาก็จะโชว์ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ นะครับ ก็ ไหลตามค่าเวลาของ timer แต่ละตัวไป นะครับ อันนี้มันจะไม่เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะครับ มันจะเรียงตาม เราไม่ได้เราเมื่อกี้ที่เราคลิกว่า none เนี่ย มันก็จะเรียงตาม เบอร์ของ timer timer ตัวที่ ศูนย์ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า ก็จะเรียงตามนี้ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอาค่า ของ Data Register หรือค่าของ เคาน์เตอร์หรือค่าของตัวอุปกรณ์ตัวใดก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้งานในโปรแกรมของเราเนี่ย ถ้าเราต้องการแสดงเป็น bar graph เราก็เอาค่าตัวนั้นมาแสดงใน bar graph ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน bar graph ต้น ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการแนะนำเบื้องต้นในการใช้งาน ผู้ใช้ที่ต้องการนำไปใช้งานก็อาจจะนำไปประยุกต์เพิ่มเติม นะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ